กระทรวงแรงงานมีบทบาทสำคัญต่อการบริหารแรงงาน เพื่อส่งเสริมและพัฒนาแรงงานให้มีศักยภาพเพียงพอต่อการแข่งขันในเวทีโลกอย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งพัฒนาความรู้ ฝีมือ และทักษะในการปฏิบัติงาน ควบคู่ไปกับการคุ้มครองแรงงาน ให้ได้รับสิทธิประโยชน์อย่างเป็นธรรม มีหลักประกันในการดำรงชีวิตที่มั่นคง และมีคุณภาพชีวิตที่ดี สำนักงานปลัดกระทรวงแรงงาน จึงมีภารกิจหลักเกี่ยวกับการพัฒนาและขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ด้านแรงงาน เพื่อการบรรลุเป้าหมาย และสัมฤทธิ์ผลตามภารกิจของกระทรวงแรงงาน สำนักงานปลัดกระทรวงแรงงาน ได้จัดทำแผนยุทธศาสตร์ โดยมีความเชื่อมโยงสอดคล้องกับกรอบยุทธศาสตร์ชาติระยะ ยี่สิบ ปี ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า และแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ สิบสอง เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินงานของหน่วยงานในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงแรงงาน ทั้งส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค และสำนักงานแรงงานในต่างประเทศได้ใช้ในการปฏิบัติภารกิจ เพื่อให้บรรลุตามวิสัยทัศน์ และเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ ประสิทธิผล และเป็นรูปธรรม อันจะก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อองค์กรภาคแรงงาน ตลอดจนประชาชนอย่างแท้จริง โดยการกำหนดยุทธศาสตร์ไว้อย่างชัดเจน คือ หนึ่ง กำหนดและขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ เพื่อเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ สอง บริหารจัดการองค์กรให้มีประสิทธิภาพสูง สาม บูรณาการสร้างเครือข่าย และการให้บริการอย่างทั่วถึงทั้งในและต่างประเทศ สี่ บริหารจัดการแรงงานนอกระบบ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต ด้วยอาศัยบทบาทและอำนาจหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนด สำนักงานปลัดกระทรวงแรงงานมีวิสัยทัศน์ในการดำเนินการ เพื่อมุ่งเป้าหมายให้ทรัพยากรมนุษย์มีศักยภาพ ก้าวทันเทคโนโลยีและนวัตกรรม สร้างมูลค่าเพิ่มให้ระบบเศรษฐกิจและมีคุณภาพชีวิตที่ดี โดยมีพันธกิจสำคัญที่สอดคล้องกัน ห้า ประการ นั่นคือ หนึ่ง ศึกษา วิเคราะห์ และจัดทำข้อมูล เพื่อใช้ในการกำหนดนโยบาย เป้าหมาย และดำเนินการเพื่อให้แนวทางและแผนการปฏิบัติงานสัมฤทธิ์ผล ตามนโยบายของกระทรวงแรงงาน สอง พัฒนายุทธศาสตร์การบริหารของกระทรวงแรงงาน จัดสรรและบริหารทรัพยากรของกระทรวงแรงงาน เพื่อให้เกิดการประหยัด คุ้มค่า และมุ่งสัมฤทธิ์ผล สาม กำกับ เร่งรัด ติดตาม และประเมินผล การตรวจราชการกระทรวงแรงงาน และรับเรื่องราวร้องทุกข์ รวมถึงประสานการปฏิบัติงานของส่วนราชการในสังกัดกระทรวงแรงงาน สี่ พัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ การสื่อสาร ประชาสัมพันธ์ การต่างประเทศและพัฒนา ปรับปรุงกฎหมายที่เกี่ยวข้องให้ทันสมัย และ ห้า ส่งเสริมการวิเคราะห์ วิจัยภาวะเศรษฐกิจแรงงานและสังคม การพัฒนาค่าจ้างและรายได้ของประเทศ และงานด้านการแรงงาน ภายใต้ค่านิยมหลักเบสที่เรายึดถือปฏิบัติเพื่อให้ในทุกๆการดำเนินงานประสบความสำเร็จ โดย B มาจาก Believe เราต้องเชื่อมั่นศรัทธาในองค์กร E มาจาก Effectiveness เราต้องทำงานอย่างมุ่งผลสัมฤทธิ์ S มาจาก Strategy เราต้องมียุทธศาสตร์ในการทำงาน และ T มาจาก Teamwork เราต้องร่วมทำงานเป็นทีมเชิงรุก สำนักงานปลัดกระทรวงแรงงาน มีการแบ่งส่วนราชการเพื่อการปฏิบัติงานที่สอดคล้องกับนโยบาย และเข้าถึงอย่างตรงจุดในทุกๆเป้าหมาย โดยแบ่งออกเป็น สาม ส่วนใหญ่ ๆ นั่นก็คือ ราชการบริหารส่วนกลาง ราชการบริหารส่วนภูมิภาค และสำนักงานแรงงานในต่างประเทศ ซึ่งสำนักงานปลัดกระทรวงแรงงาน ยังมีสำนักงานแรงงาน ครอบคลุม เจ็ดสิบหก จังหวัด เพื่อให้บริการและพัฒนาแรงงานในทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทย ไม่เพียงเท่านี้ สำนักงานปลัดกระทรวงแรงงานยังมีสำนักงานแรงงานในต่างประเทศอีก สิบเอ็ด ประเทศสำหรับดูแลแรงงานไทยที่เดินทางไปทำงานในต่างประเทศได้อย่างใกล้ชิด และนี่คือแรงขับเคลื่อนสำคัญที่สำนักงานปลัดกระทรวงแรงงาน พร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปด้วยความมุ่งมั่น ตั้งใจ ทุ่มเท เพื่อดูแลและพัฒนาด้านแรงงาน ให้ประสบผลสำเร็จอย่างเต็มกำลัง และพร้อมที่จะเป็นที่พึ่งของประชาชน